พร้อมลุยงานหล่มแล้วจ้า สินค้าเข้าใหม่นะคะ ตัวล้อผายกันจมค่ะ ตัวนี้เป็นเหล็กข้างกันจม ล้อข้างกันจมนะคะ มาสองรุ่นด้วยกันค่ะ ตัวแรกนะคะ ตัวนี้นะใส่แทรกเตอร์คูโบต้า L สามสี่สามหก L สี่ศูนย์ นะคะ นี่ค่ะ คู่นี้นะคะ ราคาเพียงคู่ละ แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะสำหรับตัวใส่ สามหก ใส่ สี่ศูนย์ นะคะ และอีกหนึ่งรุ่นค่ะ ตัวนี้ใส่คูโบต้า L สี่ห้าสี่เจ็ดห้าศูนย์ นะคะ ราคาเพียงคู่ละ เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ตัวโครงสร้างเหล็กหนานะคะ นี่ค่ะ โครงสร้างเหล็กหนานะคะ ตัวรอยเชื่อมแข็งแรงนะคะ นี่ค่ะ ใช้งานทนทาน ตัวนี้คู่ละ เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นสำหรับ L สี่ห้าสี่เจ็ดห้าศูนย์ นะคะ ตัว สี่ห้าสี่เจ็ดห้าศูนย์ จะมี เจ็ด ใบพายนะคะ ส่วนตัว สามสี่สามหกสี่ศูนย์ จะมี หก ใบพายด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ ท่านใดที่มองหากันอยู่นะคะสำหรับตัวล้อข้างกันจมนะคะ ล้อผายกันจม ล้อเหล็กกันจมสำหรับใส่รถแทรกเตอร์ก็สามารถสอบถามสั่งซื้อได้เลยค่ะ สินค้าอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ปิ่นอยู่ที่หน้าร้านอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ จะส่งได้ทั่วประเทศ ค่าขนส่งปลายทาง มีบริการเก็บเงินปลายทาง แต่ว่าจะมีมัดจำบางส่วนก่อนการจัดส่งสินค้านะคะ สามารถสอบถามสั่งซื้อที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก สอง หก สี่ ศูนย์ ได้เลยนะ ขอบพระคุณค่ะ